สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 พฤษภานะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ เดี๋ยวดูรังนี้นะครับ โอ้โห นี่นะครับ พี่น้อง สุดยอดนะครับ หัวน้ำครับ ไปครับ ไผเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนพลัดถิ่นนำเด้อครับเด้อ โหดบ่โหดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปาดนะครับนะ สุดยอดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอชมผลงานครับ สวัสดีครับ คนพลัดถิ่นนะครับ โหดบ่โหดเบิ่งตัวนะครับพี่น้อง สุดยอดครับมื้อนี้ มันโหดเกินครับ นี่ครับ รังครับ จั๊วะนะครับ เอาครับ เดี๋ยวไปชมผลงานกันครับ เดี๋ยวไปชมตอนปิดนะครับ ขอปาดก่อนนะครับ ขออนุญาตปาดก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ คนพลัดถิ่นนะครับ รังที่สองนะครับ มื้อนี้นะครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง อยู่เทิงเครือนะครับ โอ้ สูงครับ นี่นะครับ โอ้ หัวน้ำกับพองามอยู่ครับ โอ้ ขาวจั๊วะอยู่นะครับ เห็นไหมเนาะ ครับ รังที่สองนะครับ เอาครับ เดี๋ยวรอชมผลงานกันครับ ตอนท้ายเนาะ เสียดายบ่มีนะ แนวตั้งกล้องให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ รังที่สองนะครับ พอได้กินอยู่ครับ หัวน้ำนะ โอเคครับ เดี๋ยวรอชมผลงานครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 นะครับ พฤษภาคมนะครับ กับคนพลัดถิ่นนะครับ นี่ครับ เย็นวันนี้เรามาสรุปผลงานกันครับ นี่ครับ คั้นเพิ่งเสร็จเลยนะครับ ใหม่ๆ เลยนะครับ ครับ มื้อนี้กะหมานอยู่ครับ มื้อนี้เมื่อยนะครับ เพิ่งคั้นเสร็จนะครับ โอ้โห ยังไม่ได้เก็บนะครับ ดูน้ำหวานเหี่ยซะเหี่ยซ้ายนะครับ เออ ครับ วันนี้เราก็ได้ นี่ครับ 11 ขวดนะครับ กับอีกสามแบนนะครับ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจน้ำผึ้งเดือน 6 นะครับ ทักมาครับ ทักมาแท้ 100% นะครับ เอาสองขวดมีส่วนลดนะครับ ยิ่งสั่งเยอะ ยิ่งมีส่วนลดนะครับ นี่นะครับ คั้นเสร็จใหม่ๆ นะครับ นะครับ ไข่ผึ้ง โอเคครับ ผู้ใดเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ผู้ใดอยากได้น้ำผึ้งเดือน 6 ครับ ทักมาครับ เดือน 5 ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ เดือน 5 ยังพอมีเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าเหลือน้อยนะครับ เดือน 5 เหลือน้อยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ